สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรกเลยครับ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับตรงนี้ ความสูงนะครับความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือเส้นนี้นะครับ อันนี้สูงสี่หน่วยนะครับและตรงนี้ เป็นความยาวของฐานนะครับห้าหน่วย ถ้าเราตัด รูป ตรงนี้นะครับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นลากส่วนของเส้นตรงมาตรงเลยเห็นไหมครับ มุมนี้เป็นมุมฉากมุมนี้เป็นมุมฉากถ้าเรานำรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับตัดออกมาแล้วเอามา ติดนะครับประกอบใหม่ทางด้านขวามือนี่ นะครับ ก็ พื้นที่เท่ากันเลยเห็นไหมครับ จะสนิทพอดีก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับหรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปนี้นะครับ ก็คือหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองก็คือความกว้างนะครับคูณกับความยาวความกว้างสี่หน่วยความยาวห้าหน่วยใช่ไหมครับ ก็สามารถหาพื้นที่ได้ ออกมาเป็นยี่สิบตารางหน่วยนะครับถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ นะครับจะเท่ากับความกว้างคูณกับความยาว แต่เนื่องจากรูปที่เราจะหาพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ดังนั้นนะครับส่วนสูงตรงนี้นะครับ ก็จะแทนความกว้าง ของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับฐานก็จะแทนความยาวฐานตัวนี้นะครับก็คือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่เมื่อเป็นสูตรของ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะเท่ากับความสูงนะครับคูณกับความยาวของฐาน ความสูงนะครับหรือส่วนสูงเท่ากับสี่หน่วย ฐานนะครับยาวเท่ากับห้าหน่วยเราก็แทนเข้าไปในสูตรได้เลยครับจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือความสูงเท่ากับสี่ ความยาวของฐานเท่ากับห้า สี่คูณห้าก็จะได้กี่ตารางหน่วยครับ ได้ยี่สิบตารางหน่วยดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ก็มีพื้นที่ ยี่สิบตารางหน่วยครับ ต่อไปเรามาดูรูปต่อไปสิครับรูปนี้ ไม่มีตารางแล้วเห็นไหมครับ ความยาวของฐาน สามจุดสอง เมตรนะครับความสูงหรือส่วนสูงคือสองเมตร รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับดังนั้นเราจึงใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน แล้วเราก็แทนค่า ความสูงคือสองเมตรนะครับและความยาวของฐานคือ สามจุดสอง เมตรหน่วยที่ได้จะเป็นตารางเมตร ผลคูณจะได้เท่าไหร่ครับสองคูณ สามจุดสอง เด็กๆลองคิดคำตอบดูสิครับ อ่าใครได้ หกจุดสี่ ถูกต้องนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับเราก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้เท่ากับ หกจุดสี่ ตารางเมตรครับ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับจริงๆแล้วก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นแหละแต่ความยาวของด้านทุกด้านเท่ากันเราจึงมีชื่อเฉพาะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ที่มี และความสูง ห้าจุดสาม เมตร สูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเขียนเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ก็คือความสูงคูณกับความยาวของฐาน นะครับ ดังนั้นเราก็จะแทนค่าเข้าไปในสูตรได้เลยครับก็คือ ห้าจุดสาม นะครับก็คือความสูงและคูณด้วยความยาวของฐานนะครับ หน่วยที่ได้ก็จะเป็นตารางเมตร ห้าจุดสาม คูณด้วยแปดเด็กๆลองคำนวณสิครับได้เท่าไหร่ อ่าใครได้คำตอบเท่ากับคุณครูบ้างครับ ตอบ สี่สิบสองจุดสี่ ตารางเมตร นะครับแล้วก็ตอบ สี่สิบสองจุดสี่ ตารางเมตร
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ก่อนอื่นครูขอทบทวนก่อนนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต้องคำนึงถึงอะไรกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ สี่เหลี่ยมทั้งสองชนิดเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยตัวฐานและก็ความสูงนะคะ ความสูงคือ เส้นที่ตั้งฉากกับฐาน หรือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานกันนะคะ เรามาดูรูปภาพเพื่อความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูมีสี่เหลี่ยมสีชมพูให้นะคะ บริเวณสีเหลืองที่ครูลากลงมานะคะ จากด้านบนลงมาด้านล่างนี้ เราจะเรียกว่าความสูงนะคะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ระหว่างเส้นขนานสองเส้นนะคะ ลากลงมานะคะ คือระยะห่างของเส้นขนานนั่นเอง หรืออีกอันนึงก็คือลากจากด้านบนลงมาตั้งฉากกับตัวฐานนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าฐานนะคะ ต้องตั้งฉากกันด้วยนะคะ มาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปสีฟ้านะคะ ครูก็จะลากจากจุดตรงนี้นะคะ บนยอดนี้ลงมานะคะ ให้ตั้งฉากกับฐานนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ครูจะให้ตรงนี้คือความสูงนะคะ จากนั้นตัวฐานก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ ทีนี้เราจะดูซิว่าตั้งจะตั้งฉากกันไหมนะคะ ครูก็ลองขีดลงมานะคะ เราจะต้องขีดลงมาให้เส้นตรงนี้เสมอกันและตั้งฉากกันนะคะ ก็จะได้ตัวฐานและก็ความสูงนะคะ ก็คือการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและด้านขนานเด็กๆต้องรู้ตัวฐานกับความสูงนะคะ มาดูสูตรกันนะคะว่าสูตรมีอะไรบ้าง สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานและก็ขนมเปียกปูนเนี่ยใช้สูตรเดียวกันเลยคือฐานคูณสูง นะคะ ฐานคูณสูงด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะจำง่ายมากเลย มาดูตัวอย่างนะคะหน้า แปดสิบห้า แปดสิบหก ซึ่งจะเป็นการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างก็จะให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของมอม้ายอยักษ์รอเรือแล้วก็ลอลิงนะคะ จากรูปนะคะ ครูก็จะกำหนด ด้านแต่ละด้านให้นะคะอ่าตัวนี้ก็คือลอลิงกับรอเรือยาวสองเซนติเมตรทุกด้านก็คือสองเซนติเมตรทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้นะคะลากออกมาแล้วตั้งฉากกับตรงนี้นะคะครูให้มีความยาว หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับฐานคูณสูง ตัวนี้คือฐานนะคะ ตัวนี้คือความสูงลากลงมาตั้งฉากกัน เราก็เอาตรงนี้ไปแทนค่านะคะ เท่ากับฐานคือสองนะคะ เครื่องหมายคูณก็ดึงลงมา สูงคือ หนึ่งจุดสอง นะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็ไปคำนวณก็จะได้ สองจุดสี่ ตารางเซนติเมตร เด็กๆก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สองจุดสี่ ตารางเซนติเมตร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบห้า แปดสิบหก เรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันด้วยนะคะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างหน้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ซึ่ง เป็นการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะ ตัวอย่างด้านนี้ครูจะยก มาให้ก็คือสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี นะคะ เอ็ม เอ็น โอ พี ครูก็จะให้ อ่าให้มาเยอะเลยนะคะ ให้ด้านนี้ยาว สาม เซนติเมตร เอ็น โอ ยาว สาม เซนติเมตร พี โอ ยาว แปด เซนติเมตร แล้วครูก็ลากเส้นสีเหลืองลงมาตั้งฉากกับตรงนี้นะคะ ครูให้มีความยาว สอง เซนติเมตร ซี เอ็ม คือเซนติเมตรนะคะ การคำนวณนะคะ เรารู้แล้วว่าสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ ฐานคูณสูงนะคะ เรามาดูฐานซิว่าอยู่ตรงไหน ฐานคือ ตัวแปดนั่นเอง ส่วนสูงคือลากลงมาตั้งฉากกับฐานก็คือตัวนี้นะคะ สอง เซนติเมตร เราก็ไปแทนค่านะคะ ฐานคือแปดนะคะ เครื่องหมายคูณดึงลงมา แล้วก็สูงคือสองนะคะ แล้วเด็กๆก็คำนวณนะคะ แปดคูณสองก็ได้ สิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ ก็ตอบเป็นเลขไทย สิบหก ตารางเซนติเมตร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด นะกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ